เลย
จริงๆผมผมว่าพื้นที่อ่ะไม่คิดว่ามันจะทำเล้าได้
ปีนี้ฝนมันมาเร็วใช่ไหมครับแล้วทีนี้มันทำให้
อืม บางคนแบบเขาลงแล้วเขาแบบไม่รู้จะไปขายไหนพี่
คอกมัน ใช่อันนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญเลยครับหน้าบวมเดี๋ยวก็หน้าบวมเดี๋ยวก็หน้าบวม
อืมอืม
แล้วก็ขาอ่อนด้วยตอนนั้น
อันนี้มันหมักยีสต์มันก็จะมีหลายสูตรเนาะมันก็จะเป็นสูตรเปียกกับสูตรแห้งเลี้ยงแบบ ทำทำเล้าแบบติดกับเล้าวัวเลยอ่ะ
ใช่จริงๆแล้วการเลี้ยงเป็ดก็เหมือนการทำวิจัยอย่างหนึ่งเนาะ
เออ อืม
ที่จะต้องเรียนรู้
พอจะสรุปได้ไหมว่าแบบ มันน่าเลี้ยงหรือเปล่าตอนนี้
ตอนนี้นี่แบบว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริญญานาผืนน้อยช่องเกี่ยวกับการเกษตรที่ผมมุดดี้นะครับจะไม่ได้เพียงแค่พาไปดูแต่จะพาไปรู้ถึงวิธีการทำด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมีนัดกับพี่ท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นข้าราชการครูแล้วก็ทำฟาร์มเป็ดไข่อยู่ด้วยนะครับจริงๆแล้วพี่ท่านนี้ผมเคยไปถ่ายทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับแต่เสียดายมากเลยครับคลิปนั้นอ่ะเสียงพูดค่อนข้างเบามากครับวันนี้ผมก็เลยจะไปหาพี่เขาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้พี่เขาเลี้ยงเป็ดไข่ทั้งหมดสามร้อยตัวแล้วนะครับจากที่เลี้ยงยี่สิบตัวอัพมาเป็นห้าสิบตัวเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตัวแล้วก็ปัจจุบันสามร้อยตัว ไปดูว่าในสถานการณ์ที่อาหารราคาแพงแบบนี้ครับพี่เขาได้รับผลกระทบอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการรับมือหรือว่าแก้ไขปัญหายังไงไปดูกันครับผม ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ ลงนานหรือยังครับพี่ชุดนี้
อันนี้ลงตั้งแต่ยี่สิบหก กุมภาปีหกสี่อันนี้มันหกห้าเนาะปีกว่าครับ
โอ้ปีกว่าแล้วเหรอชุดนี้
ปีกว่าแล้วเนี่ยจนจนช่วงนี้เปลือกไข่บางแล้วก็คือ เหมือนกับว่ามันกำลังเปลี่ยนผลัดขนแต่ว่าก็ไม่ได้หยุดไข่นะครับ
กำลังจะ อืม ใช่ไหมครับ
ใช่จากตอนลงลงแรกๆที่พี่บอกมูดี้ก็คือเก้าแผงเนาะ
อ่าฮะ
สามร้อยตัวเก้าแผงก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบฟองเนาะ
อ๋อ อู้เยอะอยู่นะพี่
ใช่ครับ ก็ถือว่าแบบก็เยอะ แต่อาหารนี่แหละ <chuckles> เป็น <chuckles>
อาหารเป็นยังไงพี่ตรงนี้ซื้อกระสอบละเท่าไหร่พี่ของพี่
ตอนนี้ตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบ
ห้าร้อยยี่สิบ
แต่แต่ว่าเหมือนกับว่าเราซื้อเยอะใช่ไหมครับ ซื้อสิบกระสอบขึ้นไปก็จะลดเหลือลดกระสอบละสิบบาท ก็จะเหลืออยู่ที่ตอนนี้เหลืออยู่ที่กระสอบละห้าร้อยสิบบาท
อืม
แต่ต้องซื้อสิบกระสอบขึ้นไป
อืมนี่
ติดปัญหาเรื่องอาหารนี่แหละอย่างเดียว
อาหารอย่างเดียวเลยใช่ไหม
<chuckles> ครับใช่ ถ้าเราไม่ใช้อาหารเนาะลองลดดูแค่ กิโลสองกิโลต่อวันอะ พอเช้าอีกวันหนึ่ง ไอ้ขนาดของฟองมันก็จะเล็กลง
เล็กลงเลยใช่ไหมเห็นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เห็น
ของพี่ให้อาหารกี่กี่กระสอบครับตอนนี้
ตอนนี้ให้มื้อละ ยี่สิบสองกิโลครับ
ไข่ก็สองร้อยเจ็ดสิบฟองโดยประมาณใช่ไหมพี่
แต่ก็มีลดมีเพิ่มนะในสองร้อยเจ็ดสิบฟองหมายถึงช่วงแรก
อ๋อ
ช่วงหลังก็จะแบบว่า ลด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 ลงมา ตอนนี้ น่าจะเป็นช่วงปัดขนมั้งครับน่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดแผงครึ่ง
อืม
ฟองก็จะเปลือกก็จะมี บางบ้างแตกบ้างทุกเช้า
พี่มีที่เล่นน้ำให้เขาไหมครับอันนี้
มีจะให้เล่นฝั่งนี้ที่เป็นอ่ากระบะปูนฝั่งนี้ แต่จริงๆแล้วหญ้าคือรกมากเลยนะครับมัน
อืม อันนี้คือเตียนหมดเลย
มันเหมือนมันกินใช่ เหมือนมันถากถางให้เราเรียบร้อย
อืม
<chuckles> แต่ว่าเหมือนพอทำอย่างนี้มันก็จะแบบตรงเนี้ยมันจะเข้ามาเฉพาะตอนกลางคืนกับตอนที่ วางไข่
อ๋อมันเป็นเหมือนห้องไข่เขาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ส่วนกลางวันเขาก็จะอยู่ข้างนอกเลย
ใช่
อันนี้พี่ทำเองนี่ไงพี่
ตัวหลังคาใช่ไหมครับ
ใช่
ทำเอง
เพราะว่าตอนผมมาจะมีแค่ถึงตรงนี้
อ่าใช่มันมีแค่ตรงนั้น
อ
ก็เลยขยายอือกมา
ม
แต่ปัญหาก็คือว่าดินมัน slope มาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราจำเป็นต้องทำให้มันเอียงไปฝั่งโน้นเพื่อรับกับอันเดิมเพราะเราจะทำสวนทางกันมันก็ไม่
ครับ
มันไม่ค่อยเหมาะเนาะก็เลย
จริงๆผมผมว่าพื้นที่อ่ะไม่คิดว่ามันจะทำเราได้
<chuckles>
<laughs> มันไม่เสมอกันเลยอ่ะมัน
ใช่ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะมองว่าอันนั้นมันเป็นที่นาเนาะแต่ว่าแกก็ใจดีให้ให้เราทำแบบว่า
ใช่อ๋อ
ใช้ประโยชน์ไปก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าจะจะแบบยึดครองหรืออะไรเงี้ย <chuckles>
อ๋อ อืมเพราะว่าที่มันไม่ได้แบบพื้นที่มันไม่ได้สวยเลยอ่ะเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นโนนขึ้นไปนะพี่
ใช่ ใช่แต่ว่ามันจะมีปัญหาเวลาที่พี่ยกอาหารขึ้นไปเนาะ
อันนี้ก็เป็นหลุมลง
มันจะไปก็ต้องก้มตรงนู้น
อืม อืม
แต่ก่อนคือพื้นสูงกว่านี้แต่ว่าพี่ขุดแกลบออกไปแล้ว
ตอน ตอนฝนตกมันเป็นยังไงบ้างพี่มันมีน้ำขังไหม
ตอนฝนตกก็จะจะขังฝั่งจะแฉะฝั่งนู้น ฝั่งฝั่งฝั่งนอกหลังคาออกไปครับ ถ้าไม่ตกก็ไม่เป็นไรเพราะเพราะว่าตั้งใจตั้งใจว่าฝั่งนู้นอะที่ทำหลังคาไว้ลอยๆขึ้นไปนะคือ คือให้ ให้มันกินอาหารฝั่งนู้นใช่ไหมครับส่วนตรงใต้ต้น
อืม
มะม่วงฝั่งนู้นคือให้มันนอน นอนเล่นตรงร่มอย่างเงี้ยอันนี้เพิ่งขยายออกไปช่วง ช่วงที่มันมีหญ้าขึ้นตอนหน้าฝนตะกี้ครับ
อู้ตรงไอ้ตาข่ายนั้นก็
เกลี้ยงเลย
ตาข่าย <laughs> เหมือนเหมือนที่ผมใช้อยู่ที่นู่นเลย <laughs> อันนี้ฟาร์มเลยเป็นตาข่ายพลาสติกนี่แหละ
คือปีนี้ฝนมันมาเร็วใช่ไหมครับแล้วทีนี้มันทำให้
อืม
คอกมันมันแฉะไว เพราะแล้วมันตกบ่อยมันเพิ่งมีช่วงนี้เนี่ยที่มันแห้งแห้งทั้งข้างนอกข้างใน
อืม อ๋อเมื่อก่อนหน้านี้ก็เปียกอยู่ใช่ไหมพี่
เปียกแต่ข้างนอกข้างในนี่ก็คือแห้งอย่างนี้แหละตลอด
อืม
มันจะชื้นเฉพาะตรงกะละมังสีเขียวเป็นต้นไปฝั่งนู้นนะครับมันจะชื้นหน่อย
แล้วตลาดของพี่เป็นแบบไหนครับพี่พี่เอาไปส่งร้านหรือเป็นยังไงครับ
ก็ ตลาดก็จะมีลูกค้าเดิมที่
อืม
ที่รับประทานไข่ของเราอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ อ่ามีทั้งที่เป็นบางบางรายก็ เขาอาจจะแบบมีทางเลือกอื่นเนาะในการ ซื้อไข่เราไปเขาอาจจะไปซื้อที่อื่น
อืม
หรือบางรายก็เป็นรายใหม่เข้ามาหมุนเวียนกัน
อืม บางคนแบบเขาลงแล้วเขาแบบไม่รู้จะไปขายไหนพี่
ใช่อันนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญเลยครับเพราะว่าอย่างอย่างพี่ลงเองก็ไม่ใช่ว่าจะขายแต่เฉพาะในหมู่บ้านอย่างเดียวเนาะ
อืม
มันก็จะมีที่โรงเรียนผู้ปกครอง อ่าคุณครูที่โรงเรียนบ้างแล้วก็
อืม
อย่างที่ประโคนชัยก็จะมีสั่งเรื่อยๆบ้างอย่างเงี้ยครับ
ตอนตอนแรกๆพี่ขายยากไหมตอนแรกๆหรือว่าขายได้เลย
ขายได้เลยเพราะว่าเรามีอันที่เป็นเล้าเก่าอยู่แล้ว
ขายได้เลยใช่ไหมพี่ อ๋อมันคือตอนนี้มีคนรู้แล้วว่าเรามีไข่เป็ดใช่ไหม
มันก็เลยเป็นอันนั้นที่เป็น ใช่ครับเหมือนกับว่าอ่าเล้าเก่าเนี่ยมันเป็นตัวที่โฆษณาให้เราอยู่แล้ว
อืม
คุณภาพเราไข่แดงใหญ่แล้วก็มันไม่คาวมันไม่อะไรคือมันเป็นตัวการันตีให้กับลูกค้าอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
ตอนนั้น พอมาลงล็อตนี้ ก็มีโพสต์ขายบ้างประมาณเดือนละครั้ง
อืม
เหมือนกับว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะวนลูปกลับมาประมาณแบบว่าที่ไข่ไข่มันจะค้างประมาณสองวันนี้ครับหมายถึงว่าเก็บไว้เก็บไว้สองวันประมาณ
ครับ
ยี่สิบแผง เราก็โพสต์ครั้งเดียว
อืม
ก็หมดแล้วเราก็ไม่โพสต์อีกเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราโพสต์
มันจะไม่มีใครให้เขา
ใช่ครับ แล้วตั้งแต่ปลดเป็ดไปเนี่ยประมาณปลดเป็ดไปตั้งแต่ช่วงปิดเทอมเมษาครับก็ไม่กล้าโพสต์อีกเลยเพราะว่า
อืม ไม่มีใคร
ไม่มีไข่ ครับ
แต่เห็นพี่บอกว่ามีแบบมีคนแบบเลี้ยงตามด้วย
อ่ามีครับ
ในหมู่บ้าน
ใช่ครับสองสองรายเขาก็ถามถามอ่าเบอร์ฟาร์มเป็ดที่เราไปที่เอามาลงให้เราอะไรเงี้ย
อ๋อรับเป็ดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ราคาอาหารเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องการดูแลเขาก็น่าจะแบบพอสืบสืบแถวนี้ได้ว่าเราดูแลอะไรยังไงเวลาที่เขามาซื้อเราอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืม
แต่เราก็เราก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้เราเราก็ ก็บอกว่าซื้อที่ไหนใช่ครับเป็นวิทยาทานเนาะให้กับทุกคน
ก็บอกไป เออ นี่ โอเคครับพี่
แต่ว่ามันก็มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคในการเลี้ยงและการเอาใจใส่
ถูกครับพี่
เพราะว่าเป็ดแต่ละเล้าที่เราลงอ่ะมันก็จะมีปัจจัย แล้วก็
มันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับอย่างเหมือนที่ที่คุยอะลักษณะภูมิประเทศในเล้าอ่ะ
อืมเนี่ยใครจะคิดว่าแบบนี้มันเลี้ยงได้ไหมพี่
มันก็มีผล ใช่ครับ
<laughs> เออแต่กลายเป็นว่าเอ้ากลายเป็นเหมาะเป็นดีแล้วก็
สุขภาพเป็ดก็แข็งแรงด้วย
อืมเพราะว่าเรามันแห้งไงพี่
ใช่ครับ
พอเราเรามันแห้งนี่คือ รอดแล้วหนึ่ง อืม
เหมือนตรงนั้นเหมือนที่บอกตรงนั้นคือที่พี่
เรื่อง มันเปียกตลอดเลยพี่ตรงนั้น
โทรถามมูดี้ตลอดใช่ไหมครับตอนนั้นคือหน้าบวมเดี๋ยวก็หน้าบวมเดี๋ยวก็หน้าบวม
อืม อืมอืม
แล้วก็ขาอ่อนด้วยตอนนั้นทางนี้ไม่ไม่เป็นไรเลยอะ
อืมเป็ดที่มันเป็นแบบท้องมันบวมอะครับเหมือนมันมีไข่ค้างอะไรเงี้ยเนี่ยก็เกิดจากกลิ่นแก๊สในเล้าเนี่ยพี่ อืม
อืมน่าจะใช่
อืมพอพอมันโดนกลิ่นแก๊สในเล้าเพราะว่ามันเปียกใช่ไหมหมักหมมกลิ่นแก๊สมันขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเขาก็มีปัญหาเหมือนพี่เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีมีครับปั๊มใหญ่ก็มี
บางตัวก็เป็นแค่เหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนน้ำเฉยๆไงครับ
ใช่ครับ
บางตัวก็ผอมนะคือปัญหาข้อนู้นเนี่ยจะมีแบบทุกรูปแบบเลยนะ
<laughs> ทำเลไม่ได้
ใช่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันก็แค่ตรงนั้นกับตรงนี้ต่างกันห่างกันไม่กี่เมตรใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือน
เออใช่ใช่ครับ
เหมือนมันมันไม่ได้อะแต่ตรงนี้มันคือมันได้โดยที่เรา
อืมเป็ดไม่เคยป่วยเลย
ใช่แล้วเราก็ทำแบบไม่ได้ตั้งใจนะตรงนี้คือแบบ
อืม
เรานัดจองเป็ดเขา ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อืม
แล้วเขาเอาเป็ดมาลงให้ตอนเดือนกุมภาประมาณประมาณกลายกลายปลายเดือนกุมภาปีหกสี่ใช่ไหมครับทีนี้เราเรายังไม่เสร็จไง
อืม
เราก็แบบรีบๆทำแล้วก็ล้อมล้อมตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำที่นี่คือจะไปทำที่นู่นแต่ว่ามันไม่ทัน
ตอนตอนพี่รับมาเป็ดตัวละกี่บาทพี่
ร้อยสามสิบห้าบาทมั้ง
เป็นเป็ดสาวเนาะ
ใช่ครับเป็นเป็ดสาว
อืม อายุปีกว่าแล้วนะครับไข่ยังสองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบอยู่เลย
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่เจ็ดสามยี่สองร้อย สิบถึงสองร้อยบางวันก็ได้แปดก็มีแต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่มันมีผล มากก็คืออากาศ
อืม
ที่เราสังเกตเนาะคือเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศร้อนแล้วที่เรารู้ก็คือเหมือนกับพระอาทิตย์มันใกล้โลกเรามากขึ้นไหมตอนนี้
อืม อ่า <laughs> นี่แหละครับคือสภาพอากาศก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะที่บอกว่าทำไมเป็ดมันไม่ไข่ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าเป็น
โดนฝนหนักๆโดน
จะมีอยู่เดือนหนึ่งของตอน ตอนประมาณ อ่าธันวาปีหกสี่เนี่ย
ครับ
มันจะไข่เยอะมาก
ธันวาก็เข้าหน้าหนาวแหละ
หน้าหนาวจะมีเดือนนั้นที่แบบไข่แบบ
ใช่ครับ อัศจรรย์เลยตอนนั้น <laughs> ทั้งใหญ่ด้วยนะ
อัศจรรย์แบบว่า แบบ ใช่ครับ
ใช่ครับหน้าหนาวไข่จะใหญ่แล้วก็ไข่ดกใช่ไหมพี่ไข่เยอะ
ใช่ครับ
โอเค
แต่พอนี้แต่ทีนี้ปัญหาที่พี่เจอก็คือเนาะหนึ่งที่มันเป็นเปลือกบางน่าจะเป็น
ครับ
ระยะที่เขาน่าจะเพราะว่าเขาเขานานแล้วใช่ไหมครับมันน่าจะอยู่ในช่วงที่เขาผลัดขนหรือไม่ก็เอาพวก
ใช่ใช่
แคลเซียมไป
อ่า
ไปบำรุงตัวเขาเองในการ
พี่พี่พี่ได้เสริมไหมได้ซื้อแคลเซียมมาเสริมไหม
เสริมครับ
เสริมอยู่ใช่ไหมครับนอกจากอาหารแคลเซียมแล้ว
ครับ ก็มี มีอะไรอะช่วงนี้ก็คือลดต้นทุนมันหมักยีสต์
อ๋อพี่มีมันหมักยีสต์ด้วยเหรอ
มีสั่งมาอยู่ตรงนั้นแต่ว่า
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงไม่อยากจะใช้อ่ะคือมันใช้ยากอ่ะ
มา ไหนอะพี่
เนี่ย เห็นไหมที่อันนี้คือที่เสียไงครับ
มันเป็น อันนี้มันเป็นมันหมักยีสต์แบบสูตรแบบเปียกอะพี่
ใช่ครับเดี๋ยวดูในถุงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู นะ
โอ้ มันคนละตัวกับของที่ผมใช้เลย
โอ้ แล้วอะ เนี่ย
ผมว่า โอ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย้แบบอันนี้คือที่มันดีอยู่เนาะ มันไม่หยาบหยาบแบบนั้นเนาะ
ใช่ครับพี่ ถามว่าให้ได้ไหมมันก็ให้ได้แหละแต่ว่า ผมว่ามัน ใช่ไหม
มันเป็นแป้งไปเนาะ
อืม เดี๋ยวให้ให้ดูนะครับ อันนี้มันหมักยีสต์มันก็จะมีหลายสูตรเนาะมันก็จะเป็นสูตรเปียกกับสูตรแห้งไอ้ที่ผมใช้ที่ฟาร์มอะครับมันเป็นสูตรแห้ง
ใช่ถ้าอย่างนั้นมันจะคลุกง่าย
เออแบบนั้นมันจะเป็นเหมือนเหมือนกาก ลำเปียกๆนี่เองลำลำหยาบเปียกๆเนี่ย
อย่า เหมือน อ่าใช่เหมือนคล้ายๆกับมะพร้าวที่เราขูดอะเนาะของมูดี้อะ
ถูกครับพี่ถูก
ใช่อันนี้มัน
แต่นี่มันไม่ใช่อ่ะ
เราก็เลย
อืม พี่ก็เลยยังไม่กล้าใช่ไหม
ก็ลองอยู่นะแต่ว่ามันยากอะคือมันเวลามันคลุกมันไม่ได้เข้ากันได้ง่ายมันต้องขยำอันนี้แบบ
อืม
ล้างล้างมือตรงนู้นครับ มีฟอง
ได้ใช้หรือยังครับ
ใช้แล้ว
เอ่อใช้นานหรือยังครับ
ใช้ประมาณตอนนั้นที่พี่ที่พี่ทักไลน์หามูดี้ครับ
อ่าอ่าครับ
ครับก็หลังจากนั้นก็ลองใช้แต่ว่าไม่กล้าใช้เยอะคือใช้แค่ตักเดียวแต่ว่ามันเหมือนก็มันเหมือนไม่ได้ลดนะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ไหม
ใช่ก็เลยตอนนี้ก็เลยหยุดใช้
เหมือนมันไม่ได้ลดต้นทุนพี่ก็ไม่ได้ใช้เยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ไม่กล้าใช้ด้วยใช่ไหมพี่
ไม่กล้าใช้
<laughs> เพราะว่ากลัวผลกระทบกับไข่เนาะ นี่แหละครับตอนแรกๆถ้าเกิดว่าแบบ เราจะเริ่มตัดสินใจเลี้ยงนะพี่
ครับ
อยากให้แบบ ตัดสินใจอาหารนะ
เลือกตั้งแต่แรกเลย
ถูกครับพี่
เพราะถ้าเรามาเปลี่ยนทีหลังตอนที่เราเลี้ยงแล้วเนี่ยมันจะมีผลนอกจากกลัวมันจะมีผลทันทีด้วย
เราจะกลัว ใช่ครับ มันลดแน่ๆแหละ เราเลยกลัวครับว่ามันจะลดเยอะลดน้อย
ใช่ครับ ครับ
อืม ถ้าจะลงปุ๊บตัดสินใจเลยหาอาหารที่จะใช้เลย
ครับ
ให้ survey อาหารก่อนว่าเราจะใช้อะไรไหมพี่ยาพี่ยังใช้เหมือนเดิมไหมครับ
ใช้แต่ว่าบางทีก็ หญ้ามัน มันมันเกิดไม่ทันเนาะก็ไม่ได้ใช้
อ๋อเพราะว่ากลัวกลัวมันขาดขาดใช่ไหม
บางทีก็ใช้ ใช่นี่แหละคือเราก็จะต้องกินเวลาเดิม
ช่วยใช่
เวลาเดิมตอนเย็นก็เวลาเดิมแล้วก็กลางวันที่เขาเคยได้กินอะไรก็ต้องเป็นเดิมๆ
ถูกครับพี่
ถ้าจะมาเปลี่ยนเป็นต้นกล้วยบ้างหญ้าบ้างเป็นรำบ้างอะไรเงี้ยมันหมักยีสต์บ้างนี่ก็เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยใช่ครับพี่โอ้นี่ครับนี่ถ้าเลี้ยงจริงๆเราจะเป็นแบบนี้เออ
ใช่ยิ่ง ขนาด ใช่คือเราต้องใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างนะแม้กระทั่ง
อืม
ยี่ห้อของอาหาร
อืม
กลิ่นของอาหาร
อืม
เพราะว่าเราเคยเคยลืมลืมว่าเป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่แล้วลืมลืมไปซื้อมาสต็อกไว้
ครับ อืม
แล้วเราหาไม่ได้เราก็จำเป็นต้องซื้อยี่ห้ออื่นหรือไม่ก็ต้องเป็นของไก่ไข่เพื่อให้เขาได้กินก่อน
อืม อืมอืม
มันก็จะมีผลเพราะว่าเป็ดก็จะไม่กินเพราะกลิ่นมันแปลก
ใช่
หรือแม้กระทั่งขนาดของ เม็ดอาหาร
อัตราส่วนที่ผสมเม็ดอาหารเออเนี่ยครับของจริงเลย
ใช่ครับ มีมีผลทันที
อืม <laughs> ว่าหลายคนแบบถามเข้ามาพี่อยู่ดีๆทำไมไข่ลดพอแบบ ผมถามลึกเข้าไปค่อยๆเฉลยออกมาว่าหนู ใช้อันนี้เข้าไปผสมเออหนูเอาหยวกกล้วยเข้าไปด้วยเออ
อันนี้ทีอันนั้นที
บางคนแบบหนักกว่านั้นก็คืออ๋อพอดีผมลดอาหารลงไป <laughs> เออเหลือเพียงแค่ยี่สิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่เคยให้แบบสามสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับมันหายไปเยอะเลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันใช่ครับมัน
มันหายไปเป็นสิบโลเนาะ แต่เขาก็แบกต้นทุนไม่ไหว
ใช่ครับอันนี้ก็เข้าใจเลยอะว่าถ้าจะเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ต้องวางแผนดีๆหน่อยเนาะพี่
ใช่ครับ
อืมนี่พี่ พอจะสรุปได้ไหมว่าแบบ มันน่าเลี้ยงหรือเปล่าตอนนี้
ตอนนี้นี่แบบว่า <laughs> เราเริ่มลังเลแล้วครับ
<laughs> เออลังเลแล้ว
เพราะว่ามัน
อืมอาหารแหละ
อาหารเนาะเป็นปัจจัยหลัก
อืมราคาอาหาร ถ้าเรามีอาหารเนี่ย ถ้าได้อาหารเหมือนเดิมเนาะพี่ยุทธใช่ไหม
ถ้าได้อาหารเหมือนเดิมอ่ะโอเคครับ
โอ้โห ตอนนั้นพี่ยังร้อยสี่ร้อยยี่สิบบาทตอนนั้นเราก็ว่าแพงเนาะพี่
ใช่ว่าแพง
อืมคิดดู
พอทุกวันนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าราคาไข่ก็ขึ้นแค่
เออมันขึ้นไม่เยอะ
ยี่สิบบาทต่อแผงอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมีผลมากๆครับ กับการตัดสินใจ การเขาเรียกว่าอะไรนะ การ การเลี้ยงเป็ดก็เหมือนการทำวิจัยอย่างหนึ่งเนาะ
อืม
ที่จะต้องเรียนรู้ในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียด
อ่า
การดูแล
อืม
แต่ละขั้นตอน ความสะอาดทุกอย่าง
อืม
เวลาที่ อ่า ที่ให้อาหารในแต่ละวัน
อืม
รวมถึง อาหารที่เป็นสิ่งปลีกย่อยเสริมลงไปอีกก็จะเป็นรายละเอียด
อืม
ที่แตกต่างกันไปอีก รวมถึงการให้เขาเล่นน้ำ
อืม
เพราะเราไม่ได้มี ไม่ได้มีสระน้ำ ไม่ได้มีบ่อน้ำประจำให้เขา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่จะต้องให้เขา ได้เล่นน้ำในช่วงเวลาที่เหมาะสมมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
อ่า แสดงว่าเป็ดชุดนี้ก็ผ่านหน้ามาหน้าร้อนมาแล้วของปีก่อนเนี่ย
ใช่ครับผ่านเมษาของปีก่อน
อ๋อ ผ่านเมษาของปีก่อนแล้ว
ครับ
ช่วงช่วงหน้าร้อนเป็นยังไงบ้างครับพี่
ช่วงหน้าร้อนปีที่แล้วเป็นช่วงที่เขาแบบเริ่ม เริ่ม เริ่มไข่ครั้งแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ไม่มีปัญหาอะไรว่าเป็ดลงใหม่อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ไม่มี ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนกับว่า
อืม
อ่า
มันกำลังเริ่มอ่ะใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราลงก็อาตีไปเริ่ม เริ่มลงเดือน เริ่มต้นเดือนมีนาปีหกสี่ใช่ไหมครับ
อ่า
มันก็มีนาแล้วก็เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนอยู่แล้ว
อืมอืม
เขาก็เริ่มไข่ช่วงนั้นอยู่แล้ว
เริ่มไข่ช่วงนั้นพอดีนะครับเราก็ได้ไม่ได้ไปหวังว่ามันจะ
ใช่ครับก็ไม่มีผล
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงนั้นใช่ไหมมันค่อยๆกำลังค่อยๆไข่ขึ้น
ใช่ครับ ครับ
อืมจังหวะในการลงเป็ดก็
มีผล
มีผลอีกอะ
ต้อง เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับวางแผนครอบครัวในการที่จะมีบุตรอย่างเงี้ย <chuckles> ใช่
<laughs> แสดงว่าณตอนนี้ถ้าใครจะลงก็ให้ศึกษาดีๆนะพี่เนาะ
ให้คิดดีๆก่อนครับ
คิดดีๆก่อนเพราะว่าราคาอาหาร
คิดดีๆ คิดแล้วคิดอีกครับ <chuckles> คิด คิดแล้วคิดอีกครับ
เออ แต่ถ้าเรามีอาหารลดต้นทุนที่แบบ ลดต้นทุนได้อันเนี้ยก็ลุ้น
กำลังศึกษาอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ค้นพบแนวทางที่มันจะลดได้ เพราะว่า
อืม
อย่าง อย่างในกลุ่มคนเลี้ยงเป็ดอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มี มีหลาย หลายบุคคลที่เขา ผลิตอาหารมาแล้วเขาก็ อ่า นำเสนอในกลุ่ม แต่ว่ามันก็อยู่ไกลจากเรา
อ่า
แล้วบางที
ผมอันนี้เห็นอยู่
อ่า ใช่ครับ แล้วบางที อ่า ข้อมูลเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ถูกเปิดเผย เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับลิขสิทธิ์ทางปัญญาที่เขาคิดค้นขึ้นมาได้
อืมอืมอืม
แต่ทีนี้การที่เราจะไป ทำแบบนั้นอ่ะ หนึ่ง วัตถุดิบที่เราจะใช้ใช่ไหมครับ
อืม
มันก็ไม่ได้หาได้ในทุก พื้นที่ของประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะมีผลกับเรา
เหมือนกันนะ
ถามว่าเราอยากทำไหม เราก็อยากทำแต่ว่า
อยากทำ
ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ มัน สมมติว่าบางอย่างเช่นอ่าเขาเรียกอะไรนะครับพวกเศษกุ้ง
อืม
เศษกุ้งแห้งอะไรเงี้ยที่มันอยู่จังหวัดที่ติดทะเลแล้วเราจะต้องสั่งเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมันจะคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม แล้วพี่มีกำหนดจะจะปลดช่วงไหนครับชุดนี้
ปกติเขาเขาเขากี่เดือนนะครับ
อ่าของผมสิบเก้าเดือนครับ
สิบเก้าเดือนใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปไล่ดูก่อน
แต่ก็
มันครบเดือนไหน
ก็ประมาณนี้แหละครับพี่สิบแปดสิบเก้าเดือน
ครับ
ก็อาจจะปลด
หมายถึงวันที่เราลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับนับจากวันที่ว่าเราลงครับ
ก็บวกเพิ่มไปอีกสิบเก้าเดือน
ใช่ครับพี่ พี่ยุทธได้เปิดไฟไหมครับ
เปิดครับก็จะมีหลอดไฟ
ตอน
อ่าโซลาร์เซลล์สองหลอดแล้วก็จะเป็น หลอดไฟฟ้าธรรมดาหนึ่งหลอด
ตอนกลางคืนเนาะ
ครับ
อืม ให้ให้อาหารกี่โมงนะครับพี่ยุทธตอนเย็น
เย็นก็ประมาณบ่ายสามกว่าก็ให้แล้วครับ
เอาให้ให้ไปแล้วใช่ไหมครับ
นี่ให้ไปแล้วก็ยังยังเหลือที่อยู่ในรางนะครับ
อืม
เขาก็จะเรื่อยๆทั้งคืน
แผ่นซีดีห้อยห้อยทำไมพี่
แผ่นซีดีก็อีกาครับมาขโมยไข่
อ๋อแล้วครับ
ใช่ครับ
ป้องกันอีกาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วนอกจากอีกานกเอี้ยง
อ๋อ
นก นกเนี่ยนกที่มันเกาะอยู่ตามบ้านแล้วก็อีกาจะมากินอาหารเป็ด กินเลยนะครับอีกาเนี่ยกินจริงจังเลยนะ
อ๋อมันจะมากินอาหาร
ใช่ครับเราก็เลยแขวนเพื่อให้มันเห็นแวบๆแล้วเขาก็แต่ก็ได้ผลนะ
ได้ผลเหรอพี่
ใช่ครับ
อืมเนี่ยได้ยินเสียงแล้ว
ใช่ใช่ <laughs> ทักทาย
<laughs> เหมือนเหมือนเราพูดถึง
ครับ
แล้วช่วงช่วงผัดขนเป็นยังไงบ้างครับพี่พี่
ยังไม่เคยเจอที่แบบว่า หยุดไปเลยไม่ไม่เจอครับอย่างน้อย
อืมอืม
ก็คือไข่ตลอดนี่ครับ
อืมแสดงว่าอาหารน่าจะถึงพี่
<laughs> ถึงครับ
ใช่
กินแบบ เสียเขาเรียกอะไรนะเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
<laughs> อ๋อ
<laughs> จนแบบบางคนเขาก็ถามว่าเลี้ยงเป็ดตรงไหนเพราะว่าไม่เคยได้ยินเสียงอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเนี่ยเขาก็จะอยู่แบบนี้เงียบๆของเขา
กลิ่นก็ไม่แรงครับพี่ แล้วก็เราก็แห้งอันนี้
ครับเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงถึงอ่าผลกระทบที่
ชอบเลย
ส่งผลกับ บ้านชุมชนในละแวกใกล้เคียงด้วยเหมือนกัน
ข้างๆด้วยใช่ไหมอืมเพราะว่าเราเลี้ยงในหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับเราก็บางทีบางทีบางช่วงที่ฝนตกเราก็อาจจะต้องฉีดพวก อี เอ็ม หรือว่ายาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยให้เขาด้วยเพราะว่า
อืม
มันจะได้ช่วยลดกลิ่นอย่างนี้ด้วยครับ
อืมดูแลเรื่องพวกนี้ด้วย
ก็ต้องสังเกตอีกเป็นอีกรายละเอียดหนึ่งที่จะต้อง
อืม
ต้อง
ก็คือดูแลเล้าเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ยุทธเลี้ยงแบบ ทำทำเล้าแบบติดกับเล้าวัวเลยอ่ะ
ใช่จริงๆแล้ว
เออ
ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีความรู้จริงๆในด้านปศุสัตว์เขาจะไม่แนะนำเพราะว่าในเรื่องของมูลเนาะ
อืม อืม
มันก็จะมีเขาเรียกมีเชื้อโรคคนละตัวกัน
อืมใช่ครับ
รวมถึงรวมรวมถึงแมลงที่มันมา
กับสัตว์ชนิดนั้นๆนะแต่ละชนิด
ใช่มันก็จะมีผลแต่ว่าอันนี้
อืม
พี่ก็ยังไม่เห็นมันเป็นไรนะ
เออ <laughs> มันก็อยู่ร่วมกันได้
<laughs> ใช่จากตอนแรกคือเป็ดเห็นวัวเนี่ยคือเป็ดวิ่งเลยนะ
เออ อืมเดี๋ยวนี้มันอยู่ด้วยกันได้ละ
วิ่งกระเจิงเลย อันนี้คือ วัวชะโงกหน้ามาหาเป็ดเป็ดก็แค่แบบเงยหน้าทักทายเฉยๆ
<laughs> <chuckles> ความคุ้นเคยเนาะ
ใช่ครับ
อยู่กันปีกว่าแล้วนี่
<chuckles> ใช่
ก็ทำได้เนาะ
ครับ แต่ว่าเล้าของพี่ก็มันก็ยังไม่ได้แบบเป็นสัดเป็นส่วน ที่จะแบบเหมาะจริง ๆ ในการที่จะเลี้ยงเป็ดอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็รู้ข้อบกพร่องของเราอยู่ว่ามันมันมีส่วนตรงไหนที่ที่เราควรจะแก้ไข แต่ว่าด้วยด้วยพื้นที่เรามันเป็นอย่างนี้
ครับ
เราก็เลยจำเป็นต้องต้องทำตามหน้างานแบบนี้ไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะว่าเราได้ได้จองเป็ดเขาไว้แล้วตอนนั้นนะตอนนั้น
ก็เลยต้องลงแล้วล่ะ <chuckles>
ใช่แล้วพี่ก็เคยดูอ่าคลิปของ Woody เนาะที่บอกว่าถ้าเราจะทำอะไรอ่ะให้เราทำให้เสร็จตั้งแต่ก่อนที่จะลงเป็ด ถ้าเรามาเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายตอนที่เขาลงไปแล้วอ่ะมันก็จะตกใจแล้วก็มีผลอีกกับการไข่เงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยไม่พอเป็นอย่างนี้ก็ก็ปล่อยให้เขาอยู่ไปก่อน
อืม
ส่วนสุนัขอะไรเงี้ยที่เขามาก่อกวนข้างๆก็มีบ้างอยู่นะ แต่ว่าเราก็ใช้ลวดไฟฟ้าช็อตวัวนะครับ พอดีเราปล่อยวัวไปฝั่งนู้นแล้วเราก็เลยอาศัยอันเนี้ย
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ค่อยมายุ่ง
อ๋อ ไม่กล้ามาเลย
ไม่กล้ามาเพราะ
ปล่อยไฟฟ้าลัดมาเลย
<chuckles>
<chuckles>
เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ปล่อยเนี่ยกลางคืนเขาจะมามาอยู่ข้างๆสวนยางตรงเนี้ย มาเห่ามาหอน
อืม
แต่ถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้ก็คือเขาไม่ก็ไม่กล้าเข้ามา เผื่อว่าบางเราที่อันนี้พูดถึงว่าบางเราที่ที่เขาอะไรนะครับ มีปัญหาในเรื่องของสุนัขไปรบกวน
อืมเจอเยอะนะพี่
ครับ เพราะว่าเวลาที่โดนกัดไปแล้วเราก็เสียหายนะครับ
ใช่ เอา
ถ้าโดนกัดไปหกเจ็ดสิบตัวนี่ก็เกือบหมื่นแล้ว
โอ้ ใช่
<chuckles> กว่าจะขายไข่เป็ดได้กำไรถึงหก
<chuckles>
เป็นหมื่นเนี่ย นานอยู่นะ
น่าเห็นใจเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องดูทำเลด้วย
ครับ
อืม โอเคครับพี่ยุทธเดี๋ยวพี่ยุทธฝากฝากหน่อยครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยง
คนที่อยากจะเลี้ยงในช่วงนี้ก็ก็ฝากให้คิดทบทวน
<chuckles> ครับ
สาม หนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบครับ <chuckles>
<chuckles> คิดดีๆกับอาหารราคาแบบนี้
คิดดีๆครับ กับอาหารราคาแบบนี้กับเศรษฐกิจแบบนี้
อืม อืม
แล้วเงินที่จะต้องลงทุนไปถ้าสมมติลงทุนอ่าห้าร้อยตัวสมมุตินะครับณณตอนปีที่แล้วมันอาจจะคุ้มค่ากับการลงทุน
มันเยอะ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนนี้กับเศรษฐกิจแบบนี้ พี่คิดว่าควรจะคิดแล้วก็ไตร่ตรองดีๆ
อืม
เพราะว่าอ่าถึงแม้ว่าราคาเป็ดอาจจะไม่ได้สูงเท่าปีที่แล้ว แต่ว่าอาหารนะมันสูงขึ้นแบบเป็นเป็นร้อยบาทต่อกระสอบอะครับ
อืม
แล้วเราจะจะคุ้มไหมกับสิ่งที่เราจะต้องเหนื่อยในแต่ละวัน
อืม
ในการดูแลในการที่จะต้องอ่าเติมน้ำมันรถไปซื้ออาหาร แล้วก็ไปตระเวนส่งไข่อีกอย่างเงี้ยครับมันเป็นปัจจัยที่ที่จะต้องคำนึงถึงทุกๆด้านอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับพี่ อันนี้ถูกต้องเลย
เพราะว่าอย่างตอน
เราไม่ได้นำเสนอแต่แง่บวกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อันนี้คือพูดแบบจากจากใจคนเลี้ยงจริงๆอ่ะ
เออ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างตอนนี้ก็คือถ้าถามว่าจะไม่ให้คุ้มค่าแรงค่าอะไรในแต่ละวัน
อืม
พี่ก็ตอบได้เลยว่ามันก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับกับกับค่าแรงแต่ละวันที่เรา
ใช่ใช่ อืม
ที่เราทำแต่ว่าด้วยความที่เราลงมาแล้วเราจะแบบว่า มันไม่เหมือนสวิตช์ไฟนะที่จะอยากเลิกอยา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 กปิดก็คือปิดได้เลยอย่างเงี้ยแต่เป็ดเขาปิดไม่ได้เพราะว่าเราต้องเลี้ยงเขาเขาก็ต้องกินทุกวัน
ปิดเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามทางช่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ยุทธ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าจะดูคลิปต่อไปในช่องก็สามารถกดด้านซ้ายได้เลยนะครับผม